สวัสดีค่ะ จิ๊บ Jibarii ค่ะ วันนี้นะคะ จิ๊บก็จะมาประกอบชั้นอะคริลิกฐานไม้ที่สั่งมาจากใน Shopee นะคะ มาเก็บน้อง Denimalz โดยเฉพาะเลย ทางร้านก็ได้แถมไฟประดับตกแต่งมาให้เราด้วยนะคะ เอาล่ะ เรามาแกะกันดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็จะพบกับฐานไม้นะคะ ซึ่งมีฝุ่นของไม้อัดนิดหน่อยแหละ ก็เป็นไปตามสภาพเนาะ แล้วก็มีร่องรอยยุบนิดนึง รับได้ในราคา 200 บาท ก็ถือว่าโอเคนะ ไม้สวยเลยแหละ ตัวฐานไม้ก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ แผ่นอะคริลิกสำหรับติดด้านข้าง 4 แผ่น แผ่นอะคริลิกยาวสำหรับเป็นประตูเปิดปิดตู้ ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 แผ่น แล้วก็แผ่นอะคริลิกยาวพื้นเรียบด้านหลัง มีด้วยกัน 2 แผ่นเช่นเดียวกัน และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะมาต่อชั้นวางอะคริลิกกัน ซึ่งก็ไม่ได้มีคู่มือแถมมาให้ แต่ก็ไม่ได้ต่อยากนะคะ ดูก็รู้แหละว่าจะต้องต่อไปยังไง และที่เห็นจิ๊บเอากรรไกรมาแซะๆตามร่องเนี่ย ก็เพราะว่าจิ๊บอ่านในรีวิวว่ามันไม่ค่อยลงล็อก ก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องแบบช่วยขยายรูในแต่ละรูเพื่อให้เราสามารถยัดแผ่นอะคริลิกลงไปได้ลงล็อกพอดี ลอกแผ่นพลาสติกเคลือบแผ่นอะคริลิกเพื่อกันรอยเนี่ย คือมันก็สนุกมากเลยนะ เพราะว่าตอนที่ได้ดึงมันออกไปจนสุดเนี่ย คือแบบมันอะประหลาดดีเนาะ
A do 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 do, a do ba do ba do, a do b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 a do, a do ba do ba do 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 ba do, yeah.
ตอนที่เอาแผ่นอะคริลิกอะยัดลงไปตามร่องของแผ่นไม้นี่ก็คือต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ ใช้แรงชนิดที่ว่าแบบ กลัวแผ่นอะคริลิกแตกคามือเหมือนกันอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละต้องยัดลงไปให้มันแนบสนิทนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะฝุ่นมันอาจจะเข้าไปได้ตอนที่เราเก็บน้องๆเข้าไปเนอะ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวฐานชั้นล่างเนี่ยนะคะ มันอาจจะเปิดปิดยากนิดนึง เพราะว่าฐานไม้ข้างบนเนี่ยแหละ มันจะไม่ลงร่องเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ตรงเนี้ยเราจะต้องติดลงไปให้ได้ จิ๊บก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ที่แซะไม้แซะเข้าไปตามร่องอีกทีนะคะ เพื่อช่วยขยายให้มันพอดีกับอะคริลิก มันก็จะแนบสนิทลงไปได้ง่ายขึ้น จิ๊บว่าส่วนที่ยากที่สุดของอันนี้ก็คือตรงรูข้อต่อที่มันเป็นประตูเปิดปิดเนี่ยแหละ ที่มันอาจจะฝืดนิดนึง แต่ว่ามันก็แก้ปัญหาได้ด้วยการที่เราแซะตรงร่อง ที่ประกอบประตูมันอาจจะทำให้เปิดปิดได้ลื่นขึ้นมาเรามาเก็บน้องๆเข้าชั้นดีกว่านะคะ ก็น้องๆก็สามารถเข้าได้พอดีเลยนะ ยกเว้นตัวน้อง Pil นะคะ เพราะว่าน้องอ่ะหูยาวกว่าเพื่อนเลย ก็อาจจะต้องแบบพับหูกันนิดนึงนะคะ ส่วนน้องๆตัวอื่นนี่คืออยู่กันแบบสบายเลย โดยเฉพาะน้องเจนะ ตัวเล็กนิดเดียว น้องๆตัวอื่นไปเบียดก็คือลงล็อกพอดีเป๊ะ สังเกตดีๆจะเห็นว่าน้อง Kke กับน้อง Jje นะคะ ของเราก็คือดำปีมากเนี่ยแหละ คือสาเหตุที่ทำให้เราต้องซื้อ ตัวชั้นวางอะคริลิกตัวนี้มากันฝุ่นนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะน้องสองตัวเนี่ยจะนอนกับเรา แล้วเราก็จะทนเห็นน้องตัวอื่นฝุ่นเลอะแบบนี้ไม่ได้แล้ว ยิ่งพอเปิดไฟที่ทางร้านแถมมาให้ดูดีมากอ่ะ ไฟยังปรับกระพริบได้ด้วย คือสวยเลยแหละ ถือว่าคุ้มค่าเกินราคา 200 บาทอยู่นะ
A boo ba doo ba doo boo boo ba doo. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do.